ดอกทานตะวันบานแล้วที่อ่างดอกกลายมาถ่ายรูปสวยๆกันครับ โดยปีนี้มี 2 โซนนะ ซึ่งโซนขอบอ่างเนี่ยจะบานก่อน ส่วนใกล้ๆสะพานจำปานครเนี่ยต้องอดใจรออีกนิดนะ คลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทานตะวันเริ่มบานกันแล้ว แบบนี้เลยทุกคนเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกันก่อน
ดอกทานตะวันหันมองดวงอาทิตย์ ส่วนเรามองเธอแค่นิดนิดก็สุขใจ
มาถ่ายรูปกันได้ครับตั้งแต่วันนี้เลย แต่อาจจะต้องเดินไกลสักหน่อย หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมากันวันงานวันพ่อแห่งชาติวันที่ 4-10 ธันวาคม 68 นี้ก็ได้นะ เพราะว่าเขาจะมีรถรับส่งให้มาถ่ายรูปสวยๆตรงนี้กัน
ในวันตะวันบานที่อ่างดอกกราย แดดทอแสงลงมากระทบกาย ลมพัดไหว ไปทั้งทุ่งสีทองทานตะวันจ้องมองเราทั้งสองคน
ถ่ายกับทานตะวันแล้วก็อย่าลืมมาถ่ายรูปเก๋ๆที่สะพานจำปานครนะแลนด์มาร์คเท่ๆที่อ่างดอกกลายจังหวัดระยองมาถ่ายกันเยอะๆนะตรงนี้เนี่ยคือ feel ดีมากสัมผัสความงดงามของดอกทานตะวันเหลืองอร่ามที่กำลังเบ่งบานกับวิวธรรมชาติที่มีอ่างเก็บน้ำเป็นฉากหลังได้ที่อ่างเก็บน้ำดอกกลายจังหวัดระยองครับ
ตะวันบานที่อ่างดอกกาย ตะวันบานที่อ่างดอกกาย